สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง บ้านช่องรถยนต์นะครับ ไม่ใช่จำนวนเงินเก็บในธนาคาร ไม่ใช่ตำแหน่งหน้าที่การงาน ไม่ใช่ยศถาบรรดาศักดิ์แต่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์ทุกคน ก็คือสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเห็นด้วยไหมครับ ถ้าหากว่าสุขภาพร่างกายของคุณไม่แข็งแรง ทรัพย์สินเงินทอง บ้านช่องรถยนต์ยศถาบรรดาศักดิ์หน้าที่การงาน ทุกสิ่งทุกอย่างครับ สิ่งเหล่านั้นไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้น เห็นด้วยไหมครับ คุณจะมีเงินแสน มีเงินล้านมากมายเพียงใด คุณก็ไม่ได้ใช้ คนที่ใช้ก็คือ คุณหมอและโรงพยาบาลต้องไหม บ้านหรู บ้านงาม ราคาหลายล้านบาท คุณก็ไม่ได้อยู่ ถ้าสุขภาพคุณไม่แข็งแรง คุณก็ต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาล ใช่ไหมครับ รถคันงาม ราคาหลายล้านบาทที่คุณมีอยู่ คุณก็ไม่ได้ขับ คุณจะต้องไปนั่งรถอะไรครับ นั่งรถวีลแชร์ที่โรงพยาบาล หรือว่านอนอยู่บนเปลให้เขาเข็น ดังนั้น คนฉลาดครับ เขาจะรู้เลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาก็คือการมีสุขภาพร่างกายที่ดี ไม่เจ็บป่วย ห่างไกลโรค ห่างไกลโรงพยาบาล ไม่ต้องตื่นมากินยาทุกเช้า ไม่ต้องกินยาก่อนนอนทุกวัน นั่นแหละครับ คือลาภอันประเสริฐ อย่างที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยตรัสไว้นั่นแหละครับว่าอโรคยาปารมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ดังนั้นถ้าหากคุณอยากจะลงทุน การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด และไม่มีคำว่าขาดทุนเลย นั่นคือการลงทุนในสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพราะสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคือแหล่งที่มาของรายได้ต่างๆมากมาย ถ้าหากร่างกายของเราไม่แข็งแรงแล้ว โอกาสที่เราจะใช้ร่างกายนี้ในการสร้างทรัพย์สินหาเงินหาทองเป็นไปไม่ได้ถูกต้องไหมครับ ทรัพย์สินเงินทองมากมายมีเท่าไหร่ มันก็ต้องสูญเสียไปเพื่อฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของตัวเอง แจ็คหม่าเคยกล่าวไว้ว่าถ้าเอากล้วยกับเงินไปวางไว้หน้าลิง ลิงจะเลือกกล้วย เพราะลิงไม่รู้ว่าเงินสามารถซื้อกล้วยได้มากมาย และมนุษย์ก็เช่นกัน ถ้าเอาสุขภาพกับเงินไปวางไว้หน้ามนุษย์ มนุษย์ก็จะเลือกเงิน เพราะคิดว่าเงินคือที่มาของทุกสิ่งทุกอย่าง แต่หารู้ไหมว่าถ้าสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงต่างหากล่ะ เป็นที่มาของรายได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง บ้านช่องรถยนต์ เงินสดในธนาคาร ตำแหน่งหน้าที่การงาน ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ครับ ถ้าไม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ว เขาก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองมัน ถึงแม้เขาครอบครองมันแล้ว เมื่อสุขภาพร่างกายทรุดโทรมสิ่งที่เขามีทั้งหมดทั้งสิ้นครับ เขาก็ต้องสละมันเพื่อรักษาสุขภาพเห็นด้วยไหมครับ ดังนั้นวันนี้ตระหนักดีแล้วหรือยังครับว่าสุขภาพร่างกายของทุกท่าน คือสิ่งที่สำคัญที่สุด วันนี้คุณลงทุนกับสุขภาพของคุณ แล้วหรือยังครับ อย่าปล่อยให้ถึงวันที่สุขภาพย่ำแย่ให้ร่างกายเจ็บป่วย อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วค่อยนึกถึงการดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ด้วยรักและก็ห่วงใยจากใจโค้ชฉลองครับ